สวัสดีวัยรุ่น Car Parking ทุกคนด้วยนะครับ ผมสต็อปคลิปสั้นครับ และคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Car Parking Thailand เหมือนเคยเลยนะ อัปเดต patch ล่าสุดแล้วใครที่ยังไม่อัพก็ไปอัพกันด้วยนะครับ คือมันก็อัพตั้งนานแล้วแหละ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจูน R35 กันนะ ก็เป็น GTR แบบคลาสสิกเลยนะครับ คือกูไม่ bug แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าเล่นเครื่อง bug แล้วมันโกงไปนะครับ patch ใหม่เนี่ยเขาไม่ bug กันแล้ว ไม่นิยม bug เท่าไหร่ ผมก็จะมาจูนเครื่อง 400,000 นะครับ เป็นเครื่องเติมนะ ใครมันก็หาซื้อได้นะครับ เครื่องนี้มันไม่ได้หายากอะไรมาก เนี่ยซื้อให้ดูสดๆไปเลยนะ เดี๋ยวหาว่าพี่แม่งโม้เครื่องบั๊กมาหลอกกูอีกแล้วอะไรอย่างงี้ ไม่นะครับ ซื้อสด 1695 HP นี่ซื้อแบบให้ดูชัดๆกันไปเลยแบบนี้ เดี๋ยวหาว่าพี่โอ้ยอายตัวค่อยอีกแล้วอายนี่แบบขี้โม้อะไรอย่างงี้ มันไม่ใช่นะน้อง คือซื้อจริงทำจริงนะครับ <laughs> แม่งเอ้ย ลงทุนจัดเลย อันนี้นี่แบบใช้เงินในเกมซื้อเลยนะเว้ย เอาท่อสั้นแล้วกันเนาะ มันน่าจะได้สับได้นะครับ สีมันไม่ค่อยสวยว่ะ นี่มันต้องงี้เลย ดูแพง โอเคใช้ได้ เดี๋ยวจูนไอช่วงล่างกันนะครับ แบบนี้แหละ ถ่วงน้ำหนักก็คลาสสิกนะครับ กด reset ไปก็ได้ สำคัญเนี่ยมันอยู่ที่เกียร์นะ เกียร์พี่ก็เขย่าสูตรให้น้องๆแล้วนะครับ เวลาเล่นมันจะได้ very ง่าย เกียร์นี้นี่พี่จะบอกก่อนนะว่ามันเป็นสเต็ปสับนะครับ น้องๆบางคนบอกพี่อัปเดตใหม่แล้วมันสับไม่ได้เลยครับพี่ มันได้อยู่นะครับ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูว่ามันสับยังไง คือแม่งเครื่องแรงจัดนะครับ ลองเอาไปวัดกับ 414 มาปรากฏว่าอะไรรู้ปะ แพ้ครับ <laughs> ไอ้เหี้ยใครมันจะไปสู้ได้วะรถ 1695 มันจะไปชนะ 414 ได้ไง ไอ้บ้าเอ้ย แต่ว่าสูตรนี้นี่ใช้ได้เลยนะ ผมบอกเลยว่าใช้ได้นะสำหรับสเต็ปสับ อ่ะ เดี๋ยวจูนแป๊บ เอาเกียร์ท้ายๆนี่ก็แบบ ประมาณนี้แล้วกัน น่าจะดีแหละ ก็ดีแหละ กูจดใส่กระดาษแล้วไง <laughs> เพราะว่าพี่ลองมาแล้วนะครับ แล้วพี่ก็จดใส่ไว้ พี่ก็เอามาให้น้องๆ สูตรนี้พี่ ลองมาแล้วแหละ ใช้ได้อยู่ เปลี่ยนล้อแป๊บนึง ปะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ รันเวย์แรกนะ พี่ก็จะลองให้น้องๆดูนะครับ เดี๋ยวน้องๆหาว่าสูตรพี่นี่มันกิ๊กก๊อก จริงๆมันไม่กิ๊กก๊อกนะ พี่ก็จัดมาให้น้องแล้ว อันนี้นี่เจอเครื่องบั๊กด้วยนะเนี่ย 414 ทำเป็น burn ล้อ คิดว่าจะชนะเหรอวะ เรานะ ไม่ใช่มัน <laughs> เดี๋ยวพี่ดูทรงก่อนนะฮะ ไอ้เหี้ยทำไมสูตรนี้มัน burn ล้อไม่ได้วะ เชี่ยเอ้ย burn ล้อไม่ขึ้นนะคุณผู้ชม โอ้โห อย่างจะรั่วเลย ไม่ burn แม่งแล้วปะ ลุยกันเลยดีกว่า เนี่ยฟังเสียงเครื่องมันจะแมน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 อันนี้แบบ สายสับโดยเฉพาะเลยนะนี่เลย พี่สับให้ดูเลยแบบสดๆร้อนๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยทรงไม่ดีเลยอ่ะ เอ้ยเข้าไปดิ ดูเวลาพี่ดิ ดูเวลาพี่ โอ้โห7 จุด เท่าไหร่วะ29เลยนะ แรงนะครับ เห็นไหม ขนาดเครื่องมัน414มัน8วิอ่ะ มันสู้พี่ไม่ได้หรอกนะ ไอ้น้อง มันคนละเบอร์กัน <laughs> เอาต่อเปล่า ไม่ต่อเฉยนะครับ มันบอกว่า เอ้ยทำไมเครื่องมึงมันแรงผิดปกติวะ เออ เครื่องไม่โกงนะครับ เครื่องกูไม่ได้โกง สูตรมันโกง เออ 1695 HP เดิมๆเลย อันนี้นี่ใครสนใจก็เล่นได้นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดู ไอ้นี่ก็ท้ามาเหมือนกันนะครับ แม่งเครื่องเดิมเลย 414 HP โอ้โหจะรังแกกันไปไหนเนี่ย เบิร์นล้อแป๊บ อันนี้นี่มันเป็นรถแรงอยู่นะครับ ไอ้พวกตระกูล รถซิ่งแบบ เฟอร์รารี่หรือว่าไอ้พวก แมคคาเรนอะไรเงี้ย แมคคาเรนบ้าอะไรแมคลอเรนป่ะ เออ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะ ผมไม่ค่อยสนใจไอ้พวกรถ แบบนี้เท่าไหร่นะ ผมมัน main GTR นะครับ เออเนี่ย เรียบร้อยดูดิ โอ้โห 7.18 เกือบ 6 วิอ่ะคุณผู้ชม ด่าน City 2 นะ ผมเชื่อเลยว่าสูตรอื่นนี่ไม่น่าจะแรงเท่านี้แล้วนะครับ อันนี้ขนาดกูกดแบบไม่ทันนะเนี่ย เออ ถ้าเกิดว่าทันนี่มันจะขนาดไหนวะ เบิร์นรอแป๊บ มันดื้อไอ้นี่มันดื้อ มันอยากจะลองอีก มาดิ ก็ได้ดิ เออ มาดิ คิดว่ารถแรงแล้วแบบ จะวัดกับใครก็ได้เหรอ ฮะ สู้ GTR ได้เหรอวะ มาเลย เนี่ยเวลาเราสับเราก็สับเป็นล้อหน้าล้อหลังนะครับ เมื่อก่อนมันจะใช้ drift mode ได้ เดี๋ยวนี้มันใช้ไม่ได้แล้วนะ เห็นปะก็ต้องเป็น FW แล้วก็ RWD แทนนะครับ เป็นแบบนี้ เออ อันนี้พี่กดไม่ค่อยไวนะ พี่ไม่ชำนาญนะครับ เห็นไหม เวลาก็ยังดีอะน้อง เวลาสวย เวลางาม คือเอาไปแข่งกับใครมึงก็หล่อครับ เดี๋ยวเรามาดูสนามนี้กันบ้างนะ สนามนี้บอกเลยว่าแรงกว่าเดิมอีก แต่อันนี้พี่ก็มาเซิร์ฟอินโดนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟไทยแม่งเขาไม่เล่นกันแล้ว พี่อ่านแล้วมันดึกแล้วไง หาคู่แข่งไม่ได้ก็เลยบอกให้เพื่อนที่เซิร์ฟอินโดให้มันมาช่วยจูนรถให้หน่อย ไอ้เหี้ยแม่งเอา buggy มาเล่นกับพี่ ไอ้บ้าใครมันจะไปชนะ buggy ได้วะ เออเดี๋ยวพี่ลองให้ดูนะครับ เหมือนเดิมเลยนะสับ แต่เห็นว่า buggy แม่งวิ่งไปนู่นแล้วนะ อันนี้รถมันโกงนะครับ รถมันโกงจริง ไอ้ buggy นี่แม่งแรงสุดแล้ว เห็นไหมโอ้โห อันนี้ให้โฟกัสที่ GTR นะ อย่าให้โฟกัสว่าพี่แพ้นะ 6.73 นะ เวลาดี อย่าง buggy เนี่ยมันเป็นรถที่แบบ เครื่องมันเบาแล้วไอ้ที่มันเอามาเล่นกับพี่เนี่ยมันเป็น 414 HP นะครับ และเฮียนี่แม่งสับเป็นด้วย พี่ก็เลยชนะมันไม่ได้นะ เออ พี่สุดๆแล้ว แต่ว่ารถมันโกงกว่านะครับ ก็เลยสู้ไม่ได้ เครื่องพี่เนี่ยมันไม่ได้ 414 ไง ถ้า 414 เนี่ยพี่สู้มันไหวอยู่ แต่แบบเนี้ยมันกินพี่ขาดเลยนะครับ นี่ buggy เร็วจัด 5 วิ เฮ้ย กูมาโชว์ GTR ไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ GTR 1695 HP วิ่ง 6 วินะครับ ในสนามแข่งนะ ส่วน City 2 ก็อยู่ 7 วิต้นๆนะ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย